สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีจ้า
พ่อมาเหมือนกันเหรอพ่อ
มาสิเขาหาพ่อไว้ก่อนเองซ้ำ
พ่อรู้ได้ยังไงล่ะ
เอารู้สิ อ้าวเองดูป้ายนะไง
อ๋อ คือพ่ออยู่ข้างหน้า แล้วหาพ่อก่อนแล้วทำไมพ่อมาที่หลังล่ะ
โอ้โหพูดแล้วช้ำรถมันเสีย
รถเสีย
เลยต้องมาแท็กซี่
มาแท็กซี่
มาแท็กซี่
เอ้าแล้วพ่อจะกลับยังไง
เอา เองเอารถมาไหมเหรอ
รถมาสิ
เดี๋ยวพ่อกลับด้วย
โอ้โห
รู้เองอยู่ทางเดียวกับพ่อ
ใช่อะสิรถผมโหนิ่มแอร์เย็นฉ่ำ
ฮะ
น้ำมันเต็มถังเปล่า
โอ้โหชอบจังเลยทางนั้นนะ
เครื่องเสียงนี่บึมบัมบึมบัมเลยพ่อ
เฮ้ยจริงๆอะ
โอ้ดังกระจาย
มีไอ้พันนั้นไหม
อะไร
อะไรโกเกโกเกิกอะไรนะ
คาราโอเกะ
นั่นน่ะมีไหมเก๋ๆนะ โอ้ชอบเลยทางนี้งั้นเดี๋ยวพ่อขอใส่ไปด้วย
ได้เดี๋ยวจัด
รถเบนซ์หรือรถอะไรลูก
อ๋อไม่แท็กซี่เหมือนกันนะพ่อ
ตุ้ย
<laughs> ผมเหมาประจำ
ไอเราหรือก็ร้อนจ่าตายอ๋อเหมาประจำ
เหมาประจำเป็นเดือนเป็นปี
ได้ แต่แก๊กแรกไม่เอานะ
ไม่เอา
ไม่เอา
ยังไง
แก๊กแรกมันแพง
ยังไง
เอาแก๊กสอง
แก๊กสองยังไง
แก๊กแรก35
ถูกต้องดิ
แก๊กที่สอง2 บาท เอาอย่าง2 บาทไปด้วย
มีอย่างงี้ด้วย ได้เดี๋ยวจัดให้
คืออย่างนี้ ตอนเนี้ย เขากำลังกินเลี้ยงกันอยู่
กำลังกินเลี้ยงยังไม่ได้เวลาทำขวัญนาคเลยพ่อ
แขกเรือมามากมาย
ยังไม่ได้
เราก็มานั่งรอในระหว่างที่นั่งรอเนี่ย
ครับ
เรามาเซิร์ฟแหมพูดฝรั่งซะด้วย
ซะด้วย
เรามา ทดสอบเสียงกันสัก12เพลงเลย
มันจะเสียเวลาสิพ่อ
ไม่เสียหรอกเราช่วยกันร้องสิ
ยังไง
เพลงเดียวกัน
ครับ
เอ็งมั่งพ่อมั่งคนละหน่อยสองหน่อย
พอเพลงพ่อมั่งเพลงผมมั่งคนละหน่อยละหน่อย
เอ็งมั่งข้ามั่งคนละมั่งสองมั่ง
ร้องด้วยกันเลยนะ
ร้องด้วยกัน
เอาอย่างนั้นเลยครับพ่อ
เอาอย่างนั้น
เอาได้
พวกเราพร้อมกันแล้วยัง พร้อมไหมยัง เอาแต่วงคณะโฟเอสนี่เนี่ย
ใช่
เอาช่วยบรรเลงให้พ่อหน่อย เอาเลยเอาเต็มที่เอาดังๆ 21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน 21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน คราวนี้มาสองคนกับทศพล
เดี๋ยว พ่อ หยุดก่อน
อะไร
ทำไมเป็นลากนามสกุลซะยาวเหยียดอย่างนั้นล่ะพ่อ
<laughs> พอเชียร์เองนะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอก ไปเชียร์ทำอื่นเถอะ
ทำไมอ่ะ
ลากเขายาวเดี๋ยวหน้าเขากลัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
รุ่นนี้ยังมีอ๋อเหรออีก รุ่นพ่อเนี่ยบ้านผมก็เออเหลือกันหมดแล้วนะพ่อ
เฮ้ยบ้านะสิโอ้โห ไวยพจน์ทศพลสองคนรวมกันลาแทนลูกหลานทุกท่านทั่วไทย
โอเอ็ดลงทุนชุดผู้บุญผู้บวชนาง เอ้ยนางเอ้ย เด็กเอ้ย ไม่ได้โม อวดพอลาบวชแทนให้สองคนช่วยร้องให้ดังก้องทั่วไป เราเกิดมาเป็นชายถ้าบวชได้และดี
แทนคุณพ่อแม่ที่ดูแลเลี้ยงมา บวชสักหนึ่งพรรษาเราเกิดมาชาตินี้เป็นมงคลชีวิตที่เราคิดทำดีพระคุณพ่อแม่นี้สุดที่จะรำพัน
เราเกิดเป็นกายสมเป็นชายทุกอย่างอ้วนบางผอมบางแล้วแต่ร่างเรานั้น
และมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันและมีไอ้นี่ไอ้นั่น เหมือนกันทั่วไป
เดี๋ยว
อะไรอีกแล้ว
อะไรเนี่ยไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ยพ่อมันกำกวมนะเนี่ย
อ้าวพลาดอีกแล้วเหรอ
ร้องให้ชัดๆจะไปเลยเดี๋ยวเขางงกัน
อ๋อเหรอ และมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันมีแขนขานั้นเหมือนชายชะกันทั่วไป
อ๋อเหรอ นึกว่าอะไร เป็นบุญหนุนนำสูงล้ำเลอเลิศพ่อแม่ประเสริฐเราควรเถิดทูลไว้กว่าจะ20 ปีจนเรานี้เติบใหญ่แม่เลี้ยงเรามาได้ควรบวชให้แทนคุณ
ทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ท่านก็หวังตั้งใจ ที่จะได้ผลบุญ ที่ป่าดานายจริงใจเกื้อหนุน ท่านก็มีพระคุณที่ค้ำจุนเจือจานบวชกันปีนี้โชคดีทั้งหมดหรือจะหาไว้พจน์ไปแหล่สดทำควัน
หรือจะหาอีกคนละทศพลหิมพานต์ก็เป็นหมอทำขวัญสอนกันนานมา
โชคดีมีโชคทุกโศ กยังมีได้บวชลูกคราวนี้ขอให้มีคนค่า
ลูกไทยล้านไทยตั้งใจบรรพชาบวชสัก1 พรรษา ทดแทนค่าน้ำนม
อะไร
ก็มันจบแล้วนะน่ะ
อ้าว
จบแล้ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เนี่ย จะมาอ๋อเหรออยู่อีก
ก็ชอบปะคำเนี่ย
อ๋อเหรอ ครับ
ตอนนี้เราก็จะมา
ยังไง อ่ะ
แหล่เพลงมันๆกันบ้างดูซิว่า นางฟ้าจะเต้นให้เราไหมเพลงนี้
เพลงอะไรล่ะพ่อ
เอาเพลงชื่อเพลงบายสีแก้ว
ตอนนี้ ใบสีแก้ว อ๋อ
ลองดูที่เพลงนี้มันจะมีใครเต้นบ้างไหม
ตอนหลังๆต้องมีเพลงมันๆเยอะนะพ่อนะ
เพลงนี้ก็มันเอาดนตรีมาเลย
เลย
โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยบอกก็ไม่ค่อยจะฟัง
อะไร ไม่เล่า
ลากซะยาวเดี๋ยวก็ความดันขึ้นอีกหรอก
กลอนมันกลอนมันน่าโอ้เอาซะนะขึ้นไม่มากหรอก
เพราะดิ
เฮ้ยจึงให้ประดา ประดิษฐ์ประดับเงยแก้มแก้มมองแวมวาบวาบ ที่รันยลับมาดูเรื่องรอง
ใจเสร็จสับเอ้ยเอาเพชรขึ้นทับ บนพื้นทองดูวาวาบวับ นั่งไปตามช่อง เพชรสะพอง ดูอำไพ
ประดิษฐ์เดียงเอ้ยขึ้นที่ทวนใช้ กระบวน และทองใบ และมรกตเจอ สดใส มันมีใน งาและแก้
ดูเหลืองอแหลมเอ้ยดังแก้มทองทุกช่อช่อง งามเถิดชิน ที่ริมนังโมรา ดังวารินแจ่มมาไป ด้วยจิน เนสุดาดวง
ยอดสุขใส เอ้ยพระไพโรจน์มณีโชติเป็นช่อชวง ที่เวิงมุง เป็นรุ่งรวงประดับไปด้วยพวง ว่าเพชรพลอย
แก้วประกายแต่ลำพังเอ้ยดูสุขดัง เหมือนจะย้อย ประพายพิงเอ้ยดังหิ่งห้อย วิเชียนช้อยอรชร
ติดทับทิมนั่นเข้าที่ริมอันแรม บัววาบแวมเล บวรดังเน รามิตเจอ อา ที่ซอนเลยวันแสมทอดนะบายสีทรง
ฮิรันนายกิจเลยติดหน้ากระจกหนึ่งดังรูปนาวีหก เทมนามอง ที่แท่นรัดเลยจัดนาบรรจงละเหมือนเทพนาพะวงเอง ดังเครือวัน
แนมนาดผมผู้นุชนังเอ้ยดูสุขสดนัง ทุกสิ่งสัน สามกษัตริย์เอ่ยเสมอกัน เรียงหิรัน บนพื้นทอง
แก้วมุกดา เด่น ละดัก นังวางจังหวัด นาเป็นพอสอง ระยาย้อย ดูร้อยกลองไปตามช่องเฮชันนาวิเชียน
ทั้งวงสางเอ้ยคณายา มาสันนิบาตอยู่แนบเนียนนั่งล้อมวง รอรับส่งเทียนละตามวงเวียน แบบโบ ราณ
อย่างอีก
ไม่แล้ว
ก็ไม่ค่อยจะฟังเลย
ไม่
จะเอื้อนยาวเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
เป็นห่วงพ่อหายแล้ว